สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวลำพูนโหออกมาต้อนรับกันอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง ตอนนี้แคนดิเดตอาจารย์เชนกำลังคุยกับชาวสวนลำไยอยู่นะครับเดี๋ยวรอสักครู่มารับรองมีข่าวดีให้พี่น้องแน่นอน นะครับ เป็นยังไงบ้างครับพี่น้องตั้งแต่เรายกเครื่องพรรคเพื่อไทยมาเราสื่อสารได้เด็ดขาดต่อยได้ตรงหมัดไหมครับพี่น้องประชาชน พรรคเพื่อไทยเนี่ย มี DNA เป็นหัวใจของประชาชนมาตลอด แต่ที่ผ่านมาเนี่ย มีแต่คนคอยขัดขวางเรา มีแต่คนคอยปรามาสเราว่านโยบายเราเนี่ย ทำไม่ได้บ้าง ประชานิยมบ้าง30 บาทรักษาทุกที่ก็บอกว่า30 บาทตายทุกโรคบ้าง ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปไม่มีแล้วครับโฆษกคนเนี้ย ถ้าใครมาพูดอย่างเงี้ยเราจะเปิดศึกกับมัน ตอบโต้ด้วยข้อมูลที่แม่นยำตอบโต้อย่างรวดเร็วกระชับฉับไวดีไหมครับพี่น้อง เราจะไม่ยอมให้ใครมาดูแคลนประชาชนผู้สนับสนุนเราอีกต่อไป แต่ก่อนมาหาว่าเป็นคนรากหญ้าบ้างเป็นควายแดงบ้างเป็นนางแบกบ้างไม่มีแล้วครับพรรคเราไม่เป็นอีเยนอีกต่อไปนะครับพี่น้อง รัฐบาลสีน้ำเงิน ที่พรรคสีส้มเขาค้ำกันขึ้นมาเนี่ยอยู่มา2 เดือน ต้องบอกว่าเป็นนายกที่ใช้เวลาสั้นที่สุด ที่แสดงให้เห็นว่าทำงานไม่เป็น เขาทำอะไรบ้างรู้ไหมครับ2 เดือนที่ผ่านมา ขณะที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเป็นหนี้เป็นสินกันเนี่ย เขาเอาเงินเรา 4,000 ล้านไปต่อสัญญามอเตอร์ GP ที่จังหวัดเขาอย่างนี้มันใช้ได้ไหมครับพี่น้อง เขาไปเซ็น MOU Rare Earth เอาทรัพย์สินที่อยู่ในดินบ้านเราเนี่ยไปแก้ผ้าขายให้ต่างประเทศแล้วก็ไม่บอกใครเลยอย่างนี้เรายอมได้ไหมครับพี่น้อง เขาโยกย้ายข้าราชการไปเยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะจังหวัดที่เป็นงูเห่าเนี่ย โยกย้ายถึงขั้นนายอำเภอโชคดีที่ชาวลำพูนไม่มีงูเห่าสักตัวเลยถูกไหมครับ แต่เดี๋ยวเราจะตามไปขยี้มันงูเห่าทั้งหลายเนี่ย เดี๋ยวคอยดูเราจะเดินสายไปขยี้มันจะโยกย้ายข้าราชการเท่าไหร่เราก็ไม่กลัวเดี๋ยวเราจะเดินไปเอารถทับมันให้แบนเลยดีไหมครับ เมื่อวาน เปิดตัวนโยบายดีๆไปเยอะแยะมากมายไม่แน่ใจว่าพี่น้องคอยได้ฟังอยู่หรือเปล่า ท่านสุริยะ ออกมายืนยันเลยนะครับมีคนไปบอกว่าโอ๊ย เป็นคุณลุงทำงานมาเป็นรัฐมนตรีตั้งนานละไม่เห็นได้อะไรเลยเมื่อวานท่านสุริยะของผมเจกซันของผมจะทำให้หลานมันดู ตอนปี 2548 ได้สุวรรณภูมิมา รอบนี้สนามบินเชียงใหม่ทำให้ใหญ่กว่าเดิมดีไหมครับพี่น้อง ทำให้หลานมันดูสักครั้งหนึ่งว่าใครทำงานเป็นไม่เป็น โครงข่ายรถไฟวิ่งขึ้นลำพูนอีกหน่อยเป็นรางคู่ขนลำไยขนมะม่วงขนสินค้าการเกษตรพี่น้องเดินทางไปเที่ยวได้ทั่วประเทศไทยดีไหมครับพี่น้อง นอกจากนี้ นโยบายดีๆบางอันที่เขาทำมาเราก็ไม่ได้กีดขวางทางการเมืองแต่บังเอิญเราทำได้เก่งกว่า เขามีคนละครึ่งใช่ไหมครับจ่ายคนละครึ่ง50-50ของเราเคยทำมาก่อนเก่งกว่านั้นคราวนี้ 70-30 รัฐออก 70 พี่น้องออกแค่ 30 พอดีไหมครับ เตรียมตัวเจอได้เลยนะครับเข้าไปเป็นรัฐบาลเมื่อไหร่ทำได้ทันที ตอนนั้น วันที่จับเบอร์พรรค ออกมาหัวหน้าหนิมเบอร์ 9 มันลอยขึ้นมาหามือเลย พอเดินออกมาผมก็ไปเหมาหวยมาสักครึ่งแผง พอไปตรวจอีกทีโดนกินเรียบ มันจะดีกว่าไหมถ้าเรามีหวยเกษียณหวยอะไรไม่รู้ได้3เด้งลุ้นล้านทุกวันศุกร์เงินต้นเก็บไว้ทุกบาทแถมมีดอกเบี้ยด้วยดีไหมครับพี่น้อง ถ้าจำได้ขอเล่าประวัติศาสตร์เล็กน้อยสำหรับเบอร์ 9 ย้อนไป 2548 พรรคไทยรักไทย 377 เสียง นโยบายดีๆพี่น้องยังจำได้อยู่ดีกินดี30 บาทรักษาทุกโรคโอท็อปยิ่งใหญ่ออกไปขายได้ทั่วโลก กองทุนหมู่บ้านกองทุนสตรีรอบนี้ขอสัก250ได้ครับพี่น้อง ยังไง วันที่ 8 กุมภานะครับเขต 1ขอเอาใจช่วยให้ผู้สมัครคนเก่งของเราคุณเก่งกาเบอร์อะไรครับ แล้วพรรคกาเบอร์อะไรดีครับ ขออีกทีผู้สมัครคุณเก่งเบอร์อะไรครับ พรรคเพื่อไทยเบอร์อะไรครับ ยกเครื่องเพื่อไทยเพื่อไทยทำได้แน่นอนขอบคุณมากครับ
เพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรคเพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้ทำให้ไทยยิ่งใหญ่เลือกพรรคเพื่อไทยโวโอโอเพื่อไทยทำได้ประเทศไทยทำได้พร้อมที่จะทำต่อไป ยกเครื่องประเทศไทยล้างหนี้ทั่วไทยทำให้คนไทยรวยได้ ก็เพื่อเราคนไทยแข็งแรงกาย